อ่านสักนิดความสำคัญของฉลากอาหารช่วยคุณได้
clubสุขภาพกับอออ๊อด
ในวันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับในเรื่องของขนมค่ะ เป็นขนมที่น้องๆทีมงานได้เอาเข้ามาให้อออสชิมอออสก็ชิมแล้วก็รู้สึกว่า อร่อย และที่สำคัญก็คือว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วย ทีนี้น้องๆถามว่าแค่ชิมอย่างเดียวแล้วออสจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ก็เลยอยากจะบอกน้องๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยแค่เราหยิบซองขนมอะค่ะ เราก็สามารถที่จะได้ข้อมูลแล้ว ข้อมูลจากตรงไหนคะ ตรงฉลากที่เขาระบุเอาไว้ที่ติดอยู่ที่ซองบรรจุภัณฑ์นั่นเอง ตรงนี้นะคะจะมีขนมควีนรสสาหร่าย ถุงก็สีเขียวสวยงามดี อีกถุงหนึ่งแบบเดียวกันค่ะ แต่รู้สึกว่าจะต่างรสชาติ อันนี้จะเป็นรสธัญพืช ทีนี้พูดกันว่าเป็นขนมสุขภาพ แล้วออจะรู้ได้ยังไงออก็จะดูจากฉลากค่ะ เราจะเห็นได้ว่าบรรจุภัณฑ์เนี่ยจะแสดงข้อมูลของอาหารให้กับผู้บริโภคทราบ สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือในเรื่องของแบรนด์ หรือไม่ก็ยี่ห้อ ผู้ผลิตเขาตั้งชื่ออะไรไว้นะคะ ในที่นี้ออรู้เลยว่าเป็นข้าว เพราะว่าเขาเขียนเลยว่าเป็นข้าวอบกรอบ แล้วก็มีรสธัญพืช และที่สำคัญก็บอกในเรื่องของข้อมูลที่เรียกว่า low sodium ด้วย ไม่มีในเรื่องของสารกันบูดทำมาจากข้าวไทย โอ้น่าสนใจตอนนี้เราต้องสนับสนุนสินค้าไทย ในขณะเดียวกันพอพลิกไปด้านหลังก็จะมีข้อมูลทั่วๆไปที่มักจะแสดงให้เห็นก็คือในเรื่องของส่วนประกอบ จะแสดงส่วนประกอบที่สำคัญของอาหารหรือเครื่องดื่มนั้นๆออกมาให้เห็นเลยนะคะ อย่างเช่นในกรณีนี้ก็จะประกอบไปด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์อุ๊ยน่าสนใจมีข้าวไรซ์เบอร์รี่ ที่สำคัญมีข้าวกข43ด้วย เราเคยคุยกันใช่ไหมคะ เกี่ยวกับในเรื่องของประโยชน์ของข้าวสี ไม่ว่าจะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ข้าวกข43 เป็นข้าวสุขภาพ โดยเฉพาะข้าวกข43 ก็จะเป็นข้าวที่สามารถที่จะลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ เนื่องจากว่ามีค่า glycemic index ต่ำ แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็เป็นข้าวที่มีในเรื่องของใยอาหารค่อนข้างสูง มีสีม่วง ให้ในเรื่องของแอนโทไซยานิน ให้ในเรื่องของ antioxidant ด้วย โอ้เพราะฉะนั้นส่วนประกอบแบบนี้น่าสนใจ เลื่อยลงมาเลยค่ะโอ้มีงาดำด้วย ให้กรดไขมันที่จำเป็นแก่ร่างกาย ให้น้ำตาลนะคะ แล้วก็แบะแซ พอมองตรงนี้ด้านสุขภาพเราก็รู้สึกว่าโอ้ยมันมีน้ำตาลเนาะ เพราะฉะนั้นน้ำตาลตัวนี้เนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าแหมมัน healthy ไหมทีนี้ปริมาณมันค่อนข้างน้อย ทีนี้มาดูไขมันชนิดอื่นๆ ก็พบว่ามีน้ำมันรำข้าว ซึ่งก็เป็นไขมันประเภทดี เป็นไขมันประเภทไม่อิ่มตัวด้วย แล้วก็มีในเรื่องของไม่ใช้วัตถุกันเสีย อันนี้ก็คือส่วนประกอบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นการที่ผู้บริโภคจะเลือกอาหารนะคะ เราควรจะต้องศึกษาว่าเขาอธิบายส่วนประกอบอย่างไรบ้าง เพราะว่าแต่ละคนนั้นเนี่ยจะมีในเรื่องของการแพ้อาหารที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นการอธิบายให้เห็นส่วนประกอบแบบนี้เนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าถ้าเรามีอาการแพ้ชนิดอาหารบางอย่าง เราจะได้ไม่เลือกทาน ยกตัวอย่างเช่น อาจารย์ออสแพ้แป้งสาลีใช่ไหมคะ อาจารย์ออสก็จะต้องพิจารณาแล้วว่าเอ้ยมีส่วนประกอบของแป้งสาลีไหม ดังนั้นตรงนี้ไม่มีแป้งสาลีก็โอเค แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปดูในเรื่องของเครื่องปรุงรสด้วย โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นพวกซอสถั่วเหลือง ถ้ามีส่วนผสมของซอสถั่วเหลืองอยู่ ก็อาจจะมีแป้งสาลีปนอยู่ด้วย ดังนั้นเนี่ยผู้บริโภคก็จะต้อง ระมัดระวังเป็นพิเศษ ถัดมาเลยค่ะ มีคำแนะนำในการบริโภค ในบางบริษัท หรือผลิตภัณฑ์อาหารบางอย่างก็จะมีข้อแนะนำให้กับผู้บริโภคทราบ เช่น อาจจะเป็นวิธีการกิน จะต้องเอาไปอุ่นก่อนไหมใช้ระยะเวลาในการอุ่นอย่างไรนะคะ หรือว่าจะเก็บผลิตภัณฑ์นี้อย่างไร เพื่อเป็นการรักษาคุณภาพของอาหาร และที่สำคัญค่ะ เราต้องรู้ค่ะว่าใครคือผู้ผลิต จะต้องบอกอย่างชัดเจนว่าใครคือผู้ผลิตนะคะ ในที่นี้ก็เป็นบริษัทแห่งหนึ่งแล้วก็จำหน่ายโดยใครก็จะเป็นบริษัท MP Health จำกัด แล้วก็มีช่องทางในการติดต่อเพื่อจะเป็นช่องทางในการสื่อสาร หากพบว่ามีปัญหา ถ้าเราพบว่ามีสิ่งปนเปื้อนหรือว่าสิ่งแปลกปลอมเกิดขึ้นอยู่ในผลิตภัณฑ์ทำไมคะ Say hello เลยค่ะ โทรศัพท์นะคะ ไปยังบริษัทเพื่อจะสอบถาม แค่นี้ไม่เพียงพอค่ะ จริงๆแล้วข้อมูลตรงนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์อาหารประเภทที่บรรจุในภาชนะปิดสนิทแบบนี้ก็จะต้องขึ้นทะเบียนกับอย.ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเลขทะเบียนจากอย. 13 หลักปรากฏให้เห็น ซึ่งเราสามารถที่จะทวนสอบเกี่ยวกับในเรื่องของสถานที่ผลิตผู้ผลิตได้ เพราะถือได้ว่าผู้ผลิตรายนี้นะคะ ได้รับการอนุญาตจากอย.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ข้อมูลตรงนี้ยังไม่สำคัญเท่ากับในเรื่องของข้อมูลโภชนาการ ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้จะเห็นได้ว่าเป็นข้อมูลโภชนาการที่แสดงเป็นฉบับเต็มค่ะ ปกติแล้วเราจะมีการแสดงข้อมูลโภชนาการเป็น2แบบ มีแบบฉบับเต็มและฉบับย่อ แตกต่างกันอย่างไร ฉบับเต็มจะแสดงข้อมูลของสารอาหารไว้ทั้งหมด 15 ชนิด หรือว่า 15 รายการ แต่ฉบับย่อจะหมายถึงข้อมูลที่แสดงสารอาหารนั้นเนี่ย ถ้ามีปริมาณน้อยกว่า0หรือไม่มีเลย 8 รายการขึ้นไป ก็ให้แสดงแบบย่อ ในขณะเดียวกันผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ก็ยังมีการแสดงข้อมูลฉลากโภชนาการอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่ารสหวานมันเค็ม หรือเรียกว่าข้อมูลแบบฉลากโภชนาการแบบ GDA ไว้ด้านหน้าด้วย เพื่อให้สามารถรู้ได้ว่ามีในเรื่องของปริมาณพลังงาน น้ำตาล ไขมัน และโซเดียมเท่าไหร่ ข้อมูลโภชนาการจะบอก 1 หน่วยบริโภค ในที่นี้ขนมชนิดนี้ 1 หน่วยบริโภคคือครึ่งซอง แล้วก็ตามด้วยวงเล็บคือปริมาณน้ำหนักคือ 25 กรัม แสดงว่าในการกิน 1 ครั้งเนี่ยควรกินเพียงแค่เท่าไหร่คะ ครึ่งซองในปริมาณ 25 กรัม เมื่อกินครึ่งซองแล้วจะให้สารอาหารตามที่ปรากฏไว้ เพราะฉะนั้นถ้าทานครึ่งซองจะให้พลังงานทั้งหมดเท่าไหร่คะ 150 กิโลแคลอรี่ เพราะฉะนั้นตอนนี้อาจารย์ออสหยิบมาทานแล้วค่ะ ครึ่งซอง แต่หยุดไม่อยู่ค่ะ กินไปอีก จนหมดเลย 1 ซอง เพราะฉะนั้นได้พลังงานเท่าไหร่คะ ตอบเลยค่ะ 300 กิโลแคลอรี่ เห็นไหมคะ ง่ายๆค่ะ เวลาเราอ่าน เพราะฉะนั้นตรงนี้เรารู้แล้วว่าถ้าออสต้องการพลังงานเวลา 1,800 กิโลแคลอรี่ แต่หยิบขนม ถุงนี้มากินแล้ว 300 ดังนั้นพลังงานที่ยังจะต้องได้รับจากอาหารอื่นๆเป็นเท่าไหร่คะอีก 1,500 กิโลแคลอรี่เราก็ไปเลือกรับประทานอาหารอย่างอื่นเห็นไหมคะอันนี้คือประโยชน์แต่ในขณะเดียวกันประโยชน์ที่สำคัญคือการระบุสารอาหารต่างๆที่มีอยู่ในนี้ก็จะระบุเลยค่ะว่ามีปริมาณไขมันทั้งหมดเท่าไหร่มีคอเลสเตอรอลทั้งหมดเท่าไหร่ซึ่งผลิตภัณฑ์ตรงนี้คอเลสเตอรอลเป็น0แล้วก็มีโปรตีนอยู่2กรัมมีคาร์โบไฮเดรต12กรัมมีน้ำตาลอยู่2กรัมและก็โซเดียม30มิลลิกรัมซึ่งถือว่าค่อนข้างน้อยในขณะเดียวกันก็มีการแสดงในส่วนของที่เป็นวิตามิน A B2 แล้วก็แคลเซียมซึ่งมีปริมาณที่น้อยกว่าคือมีน้อยมากก็เลยกลายเป็น0แล้วก็มีในส่วนที่เป็นวิตามิน B1 แล้วก็ธาตุเหล็กเล็กน้อยอันนี้ก็คือข้อมูลทั่วๆไปที่ออจะพิจารณาเวลาที่จะเลือกบริโภคแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามองไม่เห็นนะคะตัวอักษรค่อนข้างเล็กเรามาดูด้านหน้าจะเห็นได้ว่าเป็นข้อมูลที่เรียกว่า GDA การดู GDA จะแตกต่างจากข้อมูลโภชนาการด้านหลังตรงไหนคะตรงที่ว่าข้อมูล GDA นั้นเนี่ยจะแสดงในเรื่องของพลังงานและสารอาหารเนี่ยด้วยกัน4อย่างอย่างแรกก็คือพลังงานสารอาหารประกอบกันด้วยกัน3ตัวก็จะมีในเรื่องของน้ำตาลไขมันและโซเดียมแต่เวลาที่บอกนั้นเนี่ยจะบอกเป็นคุณค่าโภชนาการต่อ1ซองเลยค่ะจริงๆแล้ว2ถุงนี้เป็นขนมประเภทเดียวกันแต่ต่างกันที่รสชาติอันนี้เป็นเรื่องของรสสาหร่ายดังนั้นออคิดเลยค่ะว่าแน่นอนถ้าเกิดว่ามองในเรื่องโซเดียมก็ต้องยกให้เลยว่าถุงนี้น่าจะ healthy กว่าเพราะถุงนี้ก็จะมีโซเดียมจากสาหร่ายเป็นเรื่องปกติค่ะเพราะว่าเวลาที่มีส่วนประกอบอื่นๆไปแล้วเนี่ยก็จะมีโซเดียมอยู่แต่ทีนี้มีมากไหมเราลองดูนะคะว่าการมีสาหร่ายเข้าไปเป็นส่วนประกอบนั้นมีโซเดียมเท่าไหร่นะคะก็พบว่ามีโซเดียมอยู่ประมาณ140มิลลิกรัมสำหรับครึ่งซองแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะทานทำไมคะหมดซองเลยก็เป็น280อ้าวแล้วโซเดียมขนาดนี้เป็นยังไงล่ะก็อยากจะบอกนะคะว่าเพื่อสุขภาพที่ดีใน1วันเราก็ควรได้รับโซเดียมไม่เกิน 2,000 มิลลิกรัมค่ะตรงนี้ก็ยังทำไมคะโอ้อยู่ในช่วงห่างนะคะเพราะฉะนั้นก็กินวันละซองเล็กๆน้อยๆนะคะเพราะนั้นอันนี้ก็เหมือนกับเราได้กินขนมอบกรอบแล้วก็เป็นข้าวไทยเพราะนั้นอันนี้ก็ช่วยได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะการรับประทานอาหารก็จะต้องทานอาหารที่ครบ5หมู่อย่างหลากหลายแล้วก็เลือกอาหารที่มีประโยชน์ในการกินให้เหมาะสมในคนแต่ละเพศแต่ละวัยแล้วก็แต่ละกิจกรรมที่ทำแล้วก็พยายามกินอาหารให้มีความ balance ของพลังงานที่ได้รับกับพลังงานที่ใช้ไปคุณก็จะได้ไม่มีปัญหากับสุขภาพค่ะและพบกันใหม่นะคะในรายการ clubสุขภาพกับอออ๊อดได้ในทุกวันจันทร์ท่านใดที่มีข้อสงสัยสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปหรือไม่ก็ inbox มาพูดคุยกันและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง